สึกเป็นยังไง ดีใจไหมคะ
ค่ะ ดีใจค่ะ
ที่มีเพื่อนๆ และแขกๆ มา พี่ๆ น้องๆ มารวมตัวกัน ดีใจมากไหมคะ
ดีอกดีใจเป็นอย่าง
วันนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จ้ะ ขอให้คุณร่ำๆ รวยๆ เหมือนอยู่ทุกวันนี้นะคะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ แต่อย่าด่านะคะ ห้ามด่าหลานนะคะ มีอะไรก็ผ่อนผันด้วย เออ หลานทำ คุณหลาน
หลายคนแล้ว
ต้องพูดว่าคุณหลาน
ขอยืมหน่อยแขนน่ะ
เออ
น่ะมันห้ามแล้ว
แล้วบัดนี้
หนูด่านะมันห้าม
แขนของคุณน่ะ ให้ยายน้อยยืมหน่อยได้ไหม
ก็มัน
ไม่ ยายน้อยจะเดินทางไปต่างจังหวัด
อ๋อ
ไม่มีค่ารถ ไม่มีค่ากิน
เดี๋ยวให้
โอเคนะคะ
เดี๋ยวของประจำเอาบ่
เออ เอาไปขายแล้วจะไปยากอะไรล่ะ
โอ้ เนาะ
โอเค ขอบคุณหลายๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย